สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่เพจร้อยแปด
ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปดนะคะ
ร้อยแปดเชียงใหม่ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้ค่ะ มาพบกับเติ้ลแล้วก็
ค่ะ พี่ปลาดาว
ค่ะยังไงกราบสวัสดีแฟนเพจของเพจ
ใช่แล้วค่ะ
ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยกันละกัน เพราะว่าวันนี้นะคะเติ้ลและพี่ประดาวเราเปิดบ้านค่ะ
ค่ะ
เปิดบ้านของเรามาต้อนรับคุณคุณให้มาช้อปปิ้งกันนะคะที่
ใช่เลย ห้างสรรพสินค้า CENTRAL สาขา CENTRAL เฟสติวัลเชียงใหม่ของเรานี่เองนะคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอะไรคะ เราอยากมีโปรดีๆ
ค่ะ
โปรโมชั่นโดนๆ มาแนะนำให้กับคุณคุณกันค่ะ เพราะว่า
ใช่เลย
ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นลดดุช็อป
ช้อปเดือดว้าวยังไงอะเออ
โอ้โห โปรโมชั่นนี้นะคะทำไมเราถึงจะต้องแบบ Amazing จะต้องแบบมีความว้าวกันขนาดนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นค่ะ
ค่ะ
ที่จัดขึ้นในครั้งแรกในภาคเหนือเลยค่ะพี่ดาวค่ะ
เป็นมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่สุดๆกันไปเลยนะคะเป็นที่นี่ที่เดียวกันไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ปกตินะคะสำหรับโปรโมชั่นลดดุช้อปเดือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจัดกันแค่ที่กรุงเทพเท่านั้นนะแต่ว่าเราขนขบวนกันมา
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าเป็น ถูกต้องค่ะ
ในครั้งนี้ครั้งแรกเราก็เลยอยากจะพาทุกท่านเลยค่ะ ทั้งแฟนคลับของ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะคะ มาช้อปปิ้งกันในวันนี้นั่นเองนะ
ใช่แล้วค่ะนอกจากเรามีสินค้าจัดรายการลดสูงสุดถึง
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับโปรโมชั่นลดดุช็อปเดือดที่ห้างสรรพสินค้าสาขา
ใช่
CENTRAL เฟสติวัลเชียงใหม่ เรายังมีสินค้าจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งชิ้นแถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นกันไปเลย
ค่ะ หนึ่งชิ้น นี่มันมากขนาดไหนคะเติ้ลคือเฉพาะแผนกเดียวหรอหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะพี่ดาว คุณคุณคะเชิญเชิญเรียนเชิญคุณเข้ามาได้เลย
ค่ะ
เพราะเราจัดรายการลดดุช็อปเดือดกันตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นห้าเรียกว่าลดกันทั้งห้างเลยค่ะ
โอ้โห เปิดบ้านกันไปเลยนะทุกซอกทุกมุมกันไปเลยวันนี้ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ชั้นหนึ่งก่อนเลยดีกว่าไหมคะว่าเรามีอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ เราจะพาคุณแบบว่า ไปช็อปทีละชั้นกันไปเลยนะคะ
ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวตามดาวกับเติ้ลกันไปเลยค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ นี่จะเริ่มไปที่แผนกไหนก่อนดีคะ
อ้าวโห
ก่อนที่จะเข้ามาในโซนของห้างสรรพสินค้านะคะ
วันนี้ ค่ะ
เราก็จะมาเจอที่แผนก
เครื่องสำอาง
หรือ Beauty Gallery กันนั่นเองนะคะโดยแผนก
ใช่แล้วค่ะ
Beauty Gallery ตอนนี้เราจัดรายการนะคะ
ค่ะ
ลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์กันไปเลยนะคะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้นะไม่เพียงแต่เฉพาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรายังมีคูปองค่ะ
ใช่ค่ะ
จากรายการ เก้าจุดเก้า Double Mega Sale ของเรากันด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
แบบเลยว่านอกจากลดแล้วก็แถม
ถูกต้องเพียงคุณช็อปครบตามเงื่อนไขนะคะ
คูปองของเรากันไปด้วย
เราแจกให้กันไปเลยสำหรับ
ค่ะ
cash coupon ค่ะ เพื่อใช้เป็นส่วนลดในการซื้อครั้งต่อไปเพียงคุณมียอดซื้อเริ่มต้นเพียงแค่
ค่ะ ค่ะ
สามพันบาทคุณก็สามารถรับ
สามพันบาท
cash coupon เพื่อนำไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อในครั้งต่อไปได้เลยหนึ่งร้อย
ค่ะ
บาทกันไปเลย
โอ้โห
แล้ว
ยังไม่พอค่ะ จุใจกันไปอีกนะคะไป step ต่อไปกันเลยที่
ใช่แล้วค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ พอ step ต่อไปเพียงคุณมียอดซื้อตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ
อ่าค่ะ
คุณขาคุณยังสามารถรับ cash coupon มูลค่าถึง แปดร้อย บาทกันไปเลยจ้า
ยังมีอีกจ้ะเติ้ลเติ้ลมาถึงที่นี่แล้วเติ้ลจะไม่ช็อปจุใจได้ยังไง
ค่ะ
พี่ดาวให้ไปที่ step สองหมื่นเลย
โอ้โห
สองหมื่นวันนี้นะ ได้คูปองกันไปเลยค่ะเติ้ลสองพันจำกันง่ายๆเห็นไหม
ค่ะ โอ้โห ไม่งั้นเขาจะเรียกช็อปดุลดเดือดได้ยังไงเนาะ
อ่า ค่ะ นะเดือดกว่านี้อีกไหม
ลดดุดุกันไปเลย
เดือดกว่านี้อีกไหม
ไม่แล้วค่ะพี่มันมีต่อนะ
ค่ะ
มีอีกนะ ต้องมีอีกสิ
มีอีก ค่ะไปเลยนะที่ step สูงสุด
จ้ะ
maximum นะคะสำหรับคุณคุณที่ช็อปถึง
จ้ะ
ห้าหมื่น บาทค่ะคุณขาเตรียมรับคูปองสูงสุดไปเลยค่ะ
โอ้โห
ที่มูลค่า ห้าพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทโอ้โห
นำคูปองนะคะ ไปช้อปปิ้งต่อกันแบบมันๆจุใจกันไปเลย วันนี้เห็นไหม
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกค่ะเรียนเชิญกันได้เลยนะคะ
อ่า
เพราะโปรโมชั่นลดดุช็อปเดือดเราจัดกันขึ้นมาเป็นครั้งแรกในภาคเหนือเลยเราจัดกั่นที่ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ ใช
CENTRAL สาขา CENTRAL เฟสติวัลเชียงใหม่ ลดกันไปเลยตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นห้าค่ะ
โอ้โห พี่ดาวจะบอกว่าพี่ดาวเดินเข้ามา พี่ดาวเห็นป้ายแบบบรรยากาศลดดุช็อปเดือดแบบว่า
ใช่แล้วอ่ะ
ตัวใหญ่โชว์ไปเลยนะที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โหพี่มันแบบว่าเขาติดสื่อให้เห็นกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นป้ายแบบว่าเซลล์เซลล์ทุกอย่างในห้างของเราเลยนะเนี่ย
บรรยากาศของเรา นำทุกอย่างมาลดอะขนขบวนกองทัพเลยนะ โอ้โห นี่นี่นี่เราเริ่มกันเลยไหมที่ตรงนี้ เห็นไหมเติ้ล
โอ้โห
ว่ามันมีแบบสีแดง
อะไรอะไร
ขนาดนี้
ในห้างสรรพสินค้า CENTRAL ของเราราคาเพียง
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับกระเป๋าแบรนด์จาขอบ
มันมีจริงอยู่ด้วยเหรอนี่ ที่เราจะบอกเลยนะว่าใบนี้นะคะ ให้กันไปเลยค่ะ ห้าสิบบาท
เอะอะอะไรนะ
เอะอะไหมมาเทิง
ห้าสิบบาทค่ะคุณขา
นี่ค่ะเติ้ลแบบคุณคุณ
โอ้โหพี่ดาวให้กันเป็นพวงไปเลยนี่พวงมณีมากนี่
คุณคุณขา จัดไปเลยสิคะวันนี้
มีหลายสีให้คุณได้เลือกนะคะเริ่มต้นเพียง
วันนี้ใครอยากได้
ห้าสิบบาท
ตบมือค่ะ
ขอปรบมือกับโปรโมชั่นนี้หน่อยค่ะ
ตบมือค่ะ อ่า เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่า ห้าสิบ บาทแบบนี้นะ เรามีอยู่จริงที่ห้าง CENTRAL ของเรานะคะ ยังไงนะ เข้ามาชมดูได้ หรือ หรือ หรือยังไงใครที่ว่า
Inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะไงฝากกันด้วยกันละกันช่องทางการติดต่อสื่อสารเมื่อคุณสนใจสินค้านะคะ
อ่า ถูกต้องเลย ใช่แล้วค่ะ
แคปรูปไว้นะคะ
อ่
เพิ่ม add ไลน์ห้างสรรพสินค้า CENTRAL เฟสติวัลเชียงใหม่ไว้เป็นเพื่อนได้ที่ at central underscore เชียงใหม่
ใช่เลย อ่า
at central underscore เชียงใหม่กันได้เลยอุ๊ยอุ๊ยพี่ดาวคะดูสิ
ใช่แล้ว ค่ะ บรรยากาศนะคะตอนนี้ก็คือคึกคักมากๆเลยเรามี
ใช่ค่ะนี่ลูกค้าเข้ามาเลือกชมกันเยอะมากเลย
ลูกค้าที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะคะต้องขอสวัสดีลูก่ค้าทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้อนรับคุณคุณนะคะที่เข้ามาช้อปปิ้งกันในห้างสรรพสินค้า
สวัสดีคะ
CENTRAL ของเราสาขา CENTRAL เฟสติวัลเชียงใหม่นี่เติ้ลจะช้อปปิ้งอีกแล้วเห็นไหม
โอ้โห
อยู่ไม่ได้เลยเห็นป้ายเซลล์ไม่ได้เลย
แบรนด์ Anello นะคะจัดรายการลดดุช้อปเดือดลดให้กันไปเลยถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ราคาเริ่มต้นเพียง
เห็นไหม โอ้โห
เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะพี่ดาวอย่างใบนี้ดูสิคะคุณขา
ใบนี้ปกตินะคะราคาเต็ม
เป็น crossbody ได้ด้วยนะ
นะจริงๆพี่น้องจะบอกว่าปกตินี้ราคาเต็มไม่ได้นะราคาเต็มของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้นะลดดุช็อปเดือดให้กันไปเลยค่ะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบเดี๋ยวแคปไว้ก่อนแล้วก็เรามีเรามีแบบว่าวาร์ปใช่ไหม
โอ้โห ได้ค่ะ ใช่
วาร์ป add ไลน์ Official ของเรานะคะ add ไลน์ค่ะมี
ค่ะ
at นำหน้า Central Underscore เชียงใหม่นั่นเองนะคุณคุณ
ใช่แล้วค่ะมีสินค้าให้เลือกมากมายหลากหลายเลยสำหรับแบรนด์
ใช่เลย
Anello นะคะ
ค่ะ
สินค้าคุณภาพดีนะคะ จัดรายการลดสูงสุดให้คุณถึง
มีอีก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชัน Regular Classic สี่พื้น หรือจะเป็นคอลเลกชัน Mickey Mouse ที่มีการ collab ระหว่างแบรนด์ Anello แล้วก็ Mickey Mouse ค่ะเรียนเชิญกันได้เลยนะคะ
โอ้โห
ที่แผนกกระเป๋าสตรีชั้นหนึ่งในโซนของห้างสรรพสินค้า CENTRAL เฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นแบบว่าลานทะเลกระบะของเราเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่มีแค่เพียงกระเป๋าแบรนด์เดียวที่เรานำมาจัดรายการนะคะดูอย่างด้านขวามือค่ะ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
คุณคะ ขวามือของเราเป็นแบรนด์คลิปลิงลิงลิงของเรานั่นเองนะคะ
อ้าวแบรนด์น้องลิงเชฟเปล่า
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราจัดรายการลดสูงสุดถึง
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์กันในเคาน์เตอร์เลย
อ่ามีกันแบบว่าทุกรุ่นทุกแบบ
โอ้โห
New Collection เลยนะคะสาวสาวสาวกคลิปลิงก์พลาดไม่ได้เลยตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าสินค้าที่เรานำมาจัดรายการไม่ใช่ของตกรุ่นตกเกรดแต่อย่างใดนะคะแต่มันเป็นโปรโมชั่นลดดุช็อปเดือดที่ห้างสรรพสินค้า CENTRAL เฟสติวัลเชียงใหม่จัดไว้เพื่อเอาใจคุณคุณขานักช็อปกันไปเลย
ค่ะ เนาะ โอ้โห ค่ะ อ่าค่ะเดี๋ยวนะเติ้ลเลี้ยวกันตรงนี้สักนิดสักหน่อยพี่ดาวแอบเห็น
เอ๊ะ เอ๊ะอะไรจ๊ะ หุยรองเท้าสตรีค่ะพี่ดาว
พี่ดาว แอบเห็นแบบว่าลานรองเท้าของเราขอถอยหลัง back กลับมานิดนึง back กลับมานิดนึงนะคะ
โอ้โห
ราคารองเท้าเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะดิฉันขอถอย
ขอปรบมือให้กับโปรโมชั่นหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่นี่นี่คุณ
สำหรับโปรโมชั่นนะคะแผนกรองเท้าสตรีนะคะ
ค่ะ
นอกจากเราจัดรายการลดสูงสุดถึง
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าเริ่มต้นราคาเพียง
อืม
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่
ค่ะ
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ที่แผนกรองเท้าสตรีของห้างสรรพสินค้า CENTRAL เฟสติวัลเชียงใหม่ เรายังมีบริการ Shoe Specialist ค่ะ ผู้ช่วยในการเลือกซื้อรองเท้าให้เหมาะสมกับรูปเท้าของลูกค้าแต่ละท่านด้วย
โอ้โห นี่หลาย ๆ ท่านไม่รู้นะคะว่าห้างของเรามี
ใช่ค่ะ
Shoe Specialist ด้วยนะคะถ้าเข้ามาก็เรียนเชิญได้เลยนะคะที่แผนกรองเท้าสตรีค่ะจะให้คำแนะนำความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของเท้าของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
โอ้โห ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วผ่านไปกับแบรนด์ลูน่าที่ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ด้านขวามือนะคะ
ไปต่อ
ก็จะเป็นแบรนด์โปโลคลับนะคะที่สินค้าราคาแบบโอ้มันตื่นตาดาบดื่นใจมาก
ใช่แล้วค่ะ
คุณคะดูได้เลยนะจ๊ะ
คุณ
ราคาเริ่มต้นเพียง หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทกันไปเลยน
โอ้โห โปี่โลขับนะ นี่เป็นรองเท้าที่ชื่นชอบของสาวๆ หลายๆ คนเลยนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะนี่ถือว่าสวยมากเลยนะสำหรับรองเท้าของเขาเนี่ยเป็นรอง่เท้าที่ทำมาจากซิลิโคน
ใช
รับรองค่ะคุณค้าใส่แล้ว รับรองไม่กัดเท้าหรือระคายเคืองเท้าคุณอย่างแน่นอนค่ะ